มาดูเรื่องราวสลดใจคุณผู้ชมคะแต่ว่าต้องชื่นชมจริงๆค่ะเมื่อพลเมืองดีซึ่งก็เป็นนักศึกษาพยาบาลและก็แฟนหนุ่มของเธอซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนะคะลงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบริเวณมอเตอร์เวย์สาย 7 นี่แหละค่ะแต่ปรากฏว่ากลับเกิดอุบัติเหตุซ้ำมีรถยนต์ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนพลเมืองดีทั้งคู่อีกคนนึงเสียชีวิตส่วนอีกคนบาดเจ็บสาหัสค่ะเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าสะเทือนใจจริงๆนะคะเกิดขึ้นบนถนนมอเตอร์เวย์สาย 7 มุ่งหน้าสู่พัทยาช่วงกลางดึกของวันที่ 29 ตุลาคมมีพลเมืองดีเป็นนักศึกษาสาวนะคะเป็นพยาบาลอายุ 22 ปีแล้วก็แฟนหนุ่มเป็นอาสากู้ภัยขับรถจะไปพัทยาแต่ว่าระหว่างทางไปเจออุบัติเหตุค่ะรถเก๋งไปชนท้ายกับรถเทรลเลอร์ทั้งคู่ก็เลยลงไปดูแล้วก็ให้ความช่วยเหลือแต่ว่าเคราะห์ร้ายจริงๆขณะที่นักศึกษาพยาบาลกำลังยืนโบกรถอยู่
ครับ
นาทีไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อมีรถยนต์3คันพุ่งเข้าใส่จุดเกิดเหตุเป็นอุบัติเหตุซ้อนอุบัติเหตุค่ะ
โอ้โห ครับ
ก็ทำให้นักศึกษาสาวพยาบาลคนนี้เธอเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุส่วนแฟนหนุ่มของเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ครับ เบื้องต้นทราบว่าเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับมีรถยนต์คันหนึ่งขับด้วยความเร็วเสียหลักไปชนกับรถข้างหน้าแล้วก็ชนต่อกันไปเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยรถคันหน้าสุดก็เสียหลักพุ่งชนน้องนักศึกษาพยาบาลนี่แหละฮะที่กำลังโบกรถขอความช่วยเหลือนะครับนับว่าเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมีรถทั้งหมด5คันได้รับความเสียหายมีผู้เสียชีวิต3คนหนึ่งในนั้นก็คือน้องนักศึกษาพยาบาลพลเมืองดีส่วนแฟนหนุ่มอาสากู้ภัยแล้วก็คนอื่นๆได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ ต่อกันที่จังหวัดปทุมธานีเป็นภาพขณะกู้ภัยฮะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากใต้รถบรรทุกทราบว่าคือนายสุทธิศักดิ์อายุ 45 ปีสภาพครับคุณผู้ชมฮะอยู่ในสภาพหัวกะโหลกแตกละเอียดห่างออกไปประมาณ 20 เมตรก็มีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่สภาพกระจกแล้วก็ไฟหน้าแตกเสียหายนะครับสอบถามนายเอกชัยอายุ 32 ปีคนขับรถบรรทุกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังจะไปส่งผักแล้วก็ส่งเนื้อหมูที่ปราจีนบุรีระหว่างทางจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาเห็นเหมือนเป็นก้อนดำๆอยู่บนถนนตอนแรกคิดว่าเป็นถุงขยะฮะแต่พอถึงจังหวะนั้นเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ถุงขยะแล้วปรากฏว่าเป็นโคลนมันก็เบรกไม่ทันซะแล้วนะครับเอาฟังเสียงเขาเล่าหน่อยฮะ
คือเหมือนเป็นถุงขยะดำๆเราก็เบรกก็วิ่งมาไม่ได้เร็วเลยแต่ว่า
ครับ เออ
มันมองไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นใกล้ๆก็คือเหมือนเป็นถุงขยะดำๆเราก็เบรก
ครับ ครับ อืม
แค่นั้นเองตอนที่ผมเห็นนะมันไม่เหมือนคนแล้วอ่ะ
ครับ
คือเป็นดำๆเราก็นึกว่าถุงขยะแต่ว่าผมเบรกนั่นแหละแต่มันเบรกไม่ทัน
อืม
ขณะคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาก่อนเห็นรถคันหน้าเหยียบกันไปเหยียบกันมาก็ไม่รู้ว่าเหยียบอะไรนะครับก็เลยขี่รถจักรยานยนต์กลับไปดูเจอว่าโอ้โหเป็นคนน่าจะเสียชีวิตสักพักหนึ่งแล้วคุณสันจี
ค่ะ ค่ะก็พยายามยืนโบกไม่ให้รถคันอื่นมาเหยียบซ้ำนะคะแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลค่ะจนกระทั่งรถบรรทุกคันนี้ผ่านมานี่แหละ
ขี่รถมาผมก็เห็นแล้วว่ามีรถคันแรกชนไปก่อนผมไม่แน่ใจว่าคือคนหรือคืออะไรครับ
ครับ
ผมก็เลยวนรถมาดูพอเห็นว่าเป็นคนผมพยายามโบกไฟแบบว่า ให้คนเขาเบาอะเบารถว่าเพื่อไม่ให้ชนซ้ำอะแต่รถก็มาชนซ้ำ3-4
ครับ
คันจนมาถึงคันนี้ก็ลาก
ใครมาอยู่ก่อนหน้านั้นไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีนะครับ
มีคันแรกที่จอดอะแล้วคันนี้ก็ตามมา
อ๋อ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ